กลับมาจะเจอกันนะคะในช่วงนี้ค่ะจะไปกันที่ช่วงของ guru car นะคะพูดถึงเรื่องของ mazda สอง ค่ะวันนี้เป็นยังไงคะพี่ชีพคะ
ก็อย่างที่ทราบกันว่า mazda สอง ตัวใหม่เนี่ย เป็นโฉมใหม่
อืม
ใช้เทคโนโลยี Skyactiv ทั้งคัน ซึ่งก็พอจะพูดคุยกันไปแล้ว
พอรู้จักกันบ้างอยู่แล้วล่ะ Skyactiv อืม
ก็คืออยู่ภายใต้โครงการ Eco Car แล้วที่
ค่ะ
แล้วก็เปิดตัวในงาน Motor Expo เนี่ยก็คือเป็นเปิดตัวตัวสี่ประตูครั้งแรกในโลก
ค่ะ อืม
อ่ะก็เป็นที่ฮาโหคนแน่นคนมารอดูแบบ
อ่า
ก็ จากฟังเสียงรอบข้างนี่ก็โอเคนะ เสียงทุกคนตอบรับเสียงอะไรดีเลย โอเคแล้วยิ่ง
ค่ะ
แต่ไฮไลท์ของเขาเนี่ยนอกจาก
อ่า
เรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาใหม่เข้าโครงการ Eco Car
ค่ะ
แต่ที่สร้างความฮือฮาและเซอร์ไพรส์คือการวางเครื่องยนต์
อืม
Skyactiv D
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็คือ Skyactiv D ก็คือตัวดีเซล
ดีเซล
แต่ถ้า G เนี่ยก็คือเบนซิน
ค่ะ
ถ้า Skyactiv D ที่เราคุ้นเคยตอนนี้ก็ ซี เอ็กซ์ ห้า
อ่า
อ่าตัว สองจุดสอง ลิตรในซี
ค่ะ
เอ็กซ์ ห้า ซึ่งทุกคนก็ยอมรับว่า โอ้แรงประหยัด
อ่า
ฮะก็เป็นที่รับรู้กันคุณโก้ก็น่าจะพูดไปแล้ว
ไปบ้างแล้วค่ะ
ครับผมส่วนตัว มาด้าสองใหม่ หนึ่งจุดห้า ลิตรดีเซลเนี่ยเทอร์โบ
ค่ะ
คุณโก้ก็น่าจะรายงานผลทดสอบแล้วว่าเขาคงพูดที่ผมฟังฟังที่อ่านเขาก็เขาก็ยอมรับว่าเขายกให้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ในจำนวนอีโคคาร์ด้วยกันในจำนวน subcompact
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ต้องให้ตอนนี้ต้องต้องให้ยี่ห้อนี้แหละต้องให้รุ่นนี้แหละมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่มาเนี่ยที่เขาบอกว่า
อ่า ค่ะ
เด่นจริงๆแม้แต่มาด้าก็ต้องยอมรับคือเรื่องของ เครื่องยนต์ที่ประหยัดแต่แรง
ค่ะ อืม
ซึ่ง น่าจะได้รับรู้กันแล้วมั้งว่าเขาก็โฆษณาอยู่ว่าเครื่องตัวนี้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบหกจุดสี่
อืม
กิโลเมตรต่อลิตร
ต่อลิตร
ซึ่งว่าสูงมากเพราะว่าอีโคคาร์ปัจจุบันที่ว่าประหยัดประหยัดเนี่ยเอาตาม
ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงใช้งานจริงนะ
ค่ะ
ไอตัวเลขพวกนี้ที่จากการทดสอบเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง อย่างมิลานเนี่ยยี่สิบสอง ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ไฮบริด Prius เนี่ยก็อยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง
ค่ะ
ผมคุ้นๆว่า ตัว ไฮบริดของ Accord นี่ก็น่าจะอยู่ที่คุ้นๆว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ หรือประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ตัวนี้ดีเซล <laughs> ไม่มีระบบไฮบริดเข้ามาช่วยเนี่ย
อ่า
จากผลการทดสอบในห้องของเขาห้องแลบของเขาเนี่ยในห้องทดสอบเนี่ยได้ ยี่สิบหก กว่า
อืม
มันก็เป็นที่ฮือฮาประหยัด และดีเซลเนี่ยก็ทุกคนยอมรับเรื่องแรงบิด
ค่ะ แรงบิดอืม
torque นี่สูง ซึ่งตรงนี้แหละมาช่วยเรื่องความแรงของเขามันได้
ค่ะ
ตรงเนี้ยไอ้เครื่องยนต์ Skyactiv ผมถึงอยากจะมาโฟกัสเข้าไปใน
อ่า
ในในตอนนี้
ค่ะค่ะ
ในวันนี้นอกจากเรื่องของการทดสอบว่า
เรื่องการทดสอบว่าเออเป็นยังไง
เออมันเป็นยังไงซึ่งคุณโก้พูดไปแล้วครับผมส่วนเครื่องและเครื่องตัวเนี้ย
ค่ะค่ะ
มัน
Clean Diesel Skyactiv
Clean Diesel ใช่มันเป็นเครื่องเล็กซึ่งถ้าเครื่องใหญ่ๆอย่างเครื่อง
ค่ะ
สองพัน กว่าเนี่ยดีเซลอาจจะไม่แบบ
อ่าเข้าใจไม่ได้สนใจอะไรมาก
เอออาจจะเออเป็นเออเห็นในยุโรปก็มีเยอะแยะ
เพราะว่าอ่ะเราก็เคยเห็นพอรู้อยู่แล้ว ค่ะ
ในญี่ปุ่นเองแม้รถของค่ายอื่นเขาก็มีแต่นี่โหเครื่องพันห้าดีเซล
ค่ะ มันเล็กอะอืม
เออเครื่องแล้วเราอยากรู้ว่าในเครื่องมันมีอะไรมันทำยังไง
ค่ะ
เราก็เลย ไปให้ดู เครื่องตัวนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวผมให้ทางคุณที
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการ ฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Mazda เป็นคนอธิบายเครื่องยนต์ตัวนี้เขาก็จะแยกมาเป็นชิ้นเลยว่า
ค่ะ อ่า
เทอร์โบเป็นไงอินเตอร์เป็นไงแล้วเปรียบเทียบตัว สองจุดสอง ลิตร
อืม
Skyactiv D สองจุดสอง ลิตรของ ซี เอ็กซ์ ห้า มันต่างกันยังไง
ค่ะ ค่ะ
ไซส์โหขนาดแล้วมัน แล้วเป็นเทคโนโลยีอย่างตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรดีเซลเทอร์โบเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นนวัตกรรมใหม่ตัวที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Mazda ซึ่ง
อืม
ไม่มีใครทำมาก่อนส่วนมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
อันนี้นะครับคือ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับเป็น water cool intercooler นะครับ ที่ ออกแบบให้ integrate เข้าไปในท่อร่วม ไอ ดี นะครับ ตัวนี้เป็น ลิขสิทธิ์เฉพาะของ Mazda นะครับที่ใช้กับเครื่องยนต์ Skyactiv D ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับดีเซล clean diesel ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรของ Mazda นะครับ ก็ข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิ ของการหล่อเย็นเนี่ยได้ดีได้ดีได้ละเอียดประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วก็สังเกตได้ว่า น้ำหนักเบามากนะครับ เหมาะ เหมาะสมกับ เครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กนะครับ เนื่องจากว่าเป็นอะไรที่เบาและ compact อันนี้ถัดไปตรงนี้เป็น Air Cool นะครับ Intercooler ซึ่งเราใช้ในรุ่นเครื่องยนต์ Clean Diesel Skyactiv สองจุดสอง ลิตรนะครับ จะเห็นว่าขนาดต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับลดปรับอุณหภูมิให้เย็นลงโดยอากาศกับแบบน้ำนะครับ อันนี้จะเหมาะสมในในเรื่องในลักษณะของการทำงานของเครื่องยนต์ ขนาดใหญ่ Clean Diesel ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนถัดไปตรงนี้ก็จะเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างตัวเทอร์โบ ในรถในเครื่องยนต์ Clean Diesel ของ Mazda นะครับ ตัวนี้เป็นเป็น two stage turbo เป็นเทอร์โบสองขั้นนะครับ ของเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร Clean Diesel สองจุดสอง ลิตรนะครับ ของตัวที่ใช้อยู่ใน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ในขณะที่ตัวนี้นะครับเล็กมากเลยนะครับ เป็นเครื่องบนเออเป็นเป็นเครื่องยนต์เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ หนึ่งขั้นนะครับ ที่ใช้ในเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ชัดเจนนะฮะว่าเราเน้นในเรื่องของน้ำหนักที่การลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ขนาดที่กระทัดรัดที่เหมาะสมกับเครื่องยนต์ Clean Diesel ขนาดเล็ก ทางนี้นะฮะก็จะเห็นเปรียบเทียบให้เห็นตัว การออกแบบลูกสูบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mazda นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า X shape อ่า X shape อ่า อ่า piston นะครับดีไซน์ให้เป็นรูปลักษณะเหมือนเหมือนรูปรูปไข่นะครับ อ่าตัวนี้เป็นรุ่นของตัว สองจุดสอง ลิตรอ่า clean diesel สองจุดสอง ลิตร skyactiv D อ่าในขณะที่ถ้าเป็นอ่า <coughs> เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยเราจะเพิ่ม layer ตัวนี้เข้ามานะครับข้อดีของมันก็คือว่าในการ ลดขนาดของเครื่องยนต์จากขนาดใหญ่ลงมาขนาดเล็กเนี่ย การทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยมันจะต้องเพิ่มการออกแบบตัว layer ตรงนี้ของ X X shape piston เนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดอธิบายง่ายๆ คือว่า เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นมาจนถึงจุดศูนย์ไตบนเนี่ย จะเป็นจังหวะที่เราจะ เริ่มการจุดระเบิดของเครื่องยนต์ ตรงนี้จะมีพื้นที่ให้เกิดการเผาไหม้ที่เพียงพอ ในขณะที่จะเป็นแบรนด์อื่นเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมฮะพอไม่มีช่องว่างตรงนี้เนี่ย เขาต้องรอให้ลูกสูบเคลื่อนที่ลงมา ระยะหนึ่งเพื่อที่เขาจะเริ่มจุดระเบิดนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเป็นอีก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 เหตุผลหนึ่งซึ่งทำไมตัว Skyactiv Clean Diesel เนี่ยถึงให้แรงบิดที่สูงตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูงนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการออกแบบเฉพาะของเครื่องยนต์ของ Mazda นะครับ
นะ
อ่าก็เห็น
เห็นเลยโอ้โหเครื่องเล็กอ่ะ
เล็กไหมฮะ
แค่นี้เองอ่ะพี่ชีพ
ดู เปรียบเทียบตัว สองจุดสอง เห็นอ่า
ค่ะ
ไหมฮะ
ค่ะ
มันจะต่างกันมากเลยฮะตัวอินเตอร์
เออ
และตัวอินเตอร์นี่ของเขาเนี่ยคือถ้าเครื่องใหญ่ๆเราจะเห็นทั่วไปลักษณะก็คือจะระบายอากาศด้วย
ค่ะ
ด้วยอากาศแต่ตัวนี้คือน้ำแล้วเอาเอาไปซุกอยู่ในตัว
ค่ะ
ไอ ดี
อืม
ซึ่งเดิมจริงมันจะแยกกันแต่ตัวนี้เล็กเขาต้องการคือรถเล็กเนี่ยมันต้องลดทุกอย่างให้มันอยู่ในห้องเครื่องเล็กๆได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็มารวมกันเขาไปซุกไว้เอาไปซ่อนไว้แล้วก็
อ่า
ระบายด้วยน้ำ
เออ
ลดอุณหภูมิด้วยน้ำก็คือดึงเขามีระบบที่ดึงมาจากหม้อน้ำเอามาฉีดแล้วมันก็จะวนของเขาอยู่นะก็คือเป็นการ
เออ ค่ะ ค่ะ
ระบาย
อืม
ก็คือลดอุณหภูมิ
เออคนคิดเขาก็เก่งเนอะพี่เนาะ
แล้วตัวเทอร์โบเขาก็เห็นไหมเล็ก
อืม โอ้ใช่
ซึ่งเทอร์โบของตัว Mazda สอง ตัวนี้
ค่ะ
จะแค่ขั้นเดียวคือใช้ตัวเดียวแต่ของ สองจุดสองเนี่ยสองมันจะใหญ่หน่อยคือเขาต้องใช้สองตัวเพราะว่ามันเครื่องใหญ่
ค่ะ
เพื่อจะให้มันการเผาไหม้การต่างๆการอัดต่างๆมันมัน
ค่ะ
ทำได้ดีขึ้นมันต้องแบบตัวเล็กมันมีตัวใหญ่กับตัวเล็กตัวเล็กมาช่วยเสริมในช่วงที่แบบรอบต่ำมากๆรอบต่ำมากๆเนี่ยบางทีเนี่ยการจุดมันมันอัดมันมันมัน
ค่ะ
มันไม่มันไม่พอมันต้องใช้ตัวมาเสริมใช้ตัวเล็กเนี่ยมาเสริมทำให้มันเสถียรแม้แต่ว่ารอบต่ำๆก็ยังสามารถที่แบบ
อืม
ไปได้แบบปื๊ดปื๊ดได้แบบสบาย
อืม
แต่ว่าสำหรับเครื่องเล็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องถึงกับสองเขาถึงใช้แค่ตัวเดียวมันจะต่างกันตรงนี้อ่า
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ หรืออย่างตัวลูกสูบที่เขาบอกว่ามัน เดิมมันจะเป็นหัวตัดก็ดันใช่ไหมอันนี้เขาจะมี
ค่ะ
เซาะร่องด้านหน้ามันจะได้มีช่องว่างในการที่แบบไม่ต้องแบบขึ้นไปลูกสูบดันขึ้นไปจะ
ค่ะ
อันนี้ฝาสูบนะฮะมันจะดันขึ้นไปเกือบศูนย์ใต้บนเขาเรียกศูนย์ใต้บนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจุดระเบิดไม่ต้องรอให้ดึงลงมาที่เขาอธิบายเมื่อกี้เพราะเขามีตัวเขาเรียกเชฟอะไรของเขาที่มันจะเป็นเซาะร่องเป็นเส้นแล้วก็มีหลุมซึ่งถ้าทั่วไปอาจจะอาจจะไม่ใช่อย่างนี้อาจจะเป็นแบบตัดเป็น
อืม ค่ะ
ไม่ทำให้นั่นคือแนวคิดที่แบบ มันอาจจะดูแบบเออเราก็ทำเออเขาก็คิดได้ของเขานะครับมันเป็นการพัฒนาตรงนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นถึงก็ถึงบอกว่า นอกจากมันถึงทำให้ประหยัดน้ำมันหรือว่าการที่ทำให้การเผาไหม้ได้หมดจดแม้แต่เรื่องของการที่แบบจุดระเบิดศูนย์ใต้บนตรงนี้ทำให้
ค่ะ
มันเผาไม่ได้ได้หมดจดแรง อัตราส่วนการอัดที่ของตัวเนี้ยอาจจะไม่สูงเท่าตัว สองจุดสอง ลิตร สองจุดสอง ลิตรเนี่ยเอ้ย สองจุดสอง
ค่ะ
ลิตรเนี่ยต่ำสุดเนี่ยคือ สิบสี่ คือต่ำสุดต่ำสุดที่สุดในโลก
ค่ะ อา
แต่ตัวนี้ได้ สิบสี่จุดแปด ก็ถือว่าต่ำมากเพราะปกติเครื่องยนต์ดีเซลทั่วไปจะอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้ สิบสี่ ต่ำมากเพราะว่ามันต่ำเนี่ยมันทำให้
ค่ะ
มันมีช่วงการเผาไหม้ที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นมันถึง ทำให้มัน การเผาไหม้สะอาดไม่เป็น เพราะฉะนั้นตัวนี้ถึงผ่านมาตรฐานอีโคคาร์เพราะว่า มลพิษที่ออกมาเนี่ย ซี โอ ทู ที่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ตามกฎหมายตามระเบียบอีโคคาร์เนี่ยไม่เกินร้อยกรัม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องร้อยกรัมแม้แต่พรีวูดเนี่ยพรีวูดเนี่ยผมจำได้ว่าอยู่ที่
อืม
ซี โอ ทู เนี่ยอยู่ที่พรีวูดนี่คือไฮบริดใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่
อยู่ที่ร้อยห้า
อ๋
ถ้าแต่ร้อยกว่าผมไม่แน่ใจถ้าเท่าแต่ผมเคยศึกษาดูเนี่ยมันประมาณร้อยห้าแต่ตัวเนี้ยคือเกินร้อยไม่ได้
อ อืม
นี่ขนาดไม่ใช่ไฮบริดเป็นเครื่องดีเซล
ค่ะ
แค่ร้อยไม่เกินร้อย
อืม
การเผาไหม้ถึงสะอาดแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีด้วยระบบของเขาการอัดของเขาเนี่ยมันทำมีส่วนช่วยเทอร์โบคือให้แรงบิดที่สูงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแรงบิดของตัวนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่เท่ากับเครื่องยนต์เบนซินคือสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตร
อืม
ซึ่งถ้าเทียบกับเครื่องเบนซินก็คือเครื่อง สองจุดห้า ลิตรซึ่งว่าสูงมากแรงบิดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ารอบจะต่ำช่วงจังหวะผมขับที่ญี่ปุ่นนะช่วงเข้าโค้งขึ้นเขาซึ่งขับบนเขาเนี่ย
ค่ะ
เราต้องชะลอช่วงเข้าโค้งแล้วก็เตรียมอัดขึ้นเขาเนี่ยมันจะไม่มีช่วงจังหวะรอมันจะไปได้เนียนๆแบบนี่คือข้อดีของแรงบิดที่สูงๆเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดไม่ต้องกระแทกคันเร่งอะไรมากแค่กดมันก็จะไหลเนียนออกไป
ค่ะ อืม
เนี่ยตรงแรงบิดของนี้ส่วนอัตราสิ้นเปลืองอย่างที่บอก จะเห็นในชาร์ตว่า
ค่ะ
อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยการเผาไหม้ที่ดีเนี่ยทำให้อัตราสิ้นเปลืองของเขาเนี่ย สูงมากถ้าเทียบกับรถ ตัวนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองใช่ไหมชาร์ตนี้เห็นไหมฮะจะเห็นชัดว่าเปรียบเทียบไปเห็นว่ามัน
ค่ะ
มันต่ำกว่า รถในกลุ่ม ยังไงบ้างแม้แต่เครื่องในยุโรปหรือว่ารถญี่ปุ่นในเครื่องระดับเดียวกันเนี่ยเห็นว่าเขาเขาจะมีอัตราสิ้นเปลืองที่ดีกว่า อ่ะ อันนี้ก็คือของเครื่องยนต์ Skyactiv ตัว หนึ่งจุดห้าลิตรดีเซลเทอร์โบ
ดีเซล ค่ะ
และมาวางในรถเล็กรถระดับ
ค่ะ
จริงๆถ้าผมจะว่าไปเนี่ย
รถระดับ Eco Car
มันคือรถรถ subcompact รถเล็กอะไรฮะแต่อีโคคาร์ไทยเขาเข้ามามามีแยกออกมาเป็นตามให้เพื่อให้แยกเป็นประเภทเพื่อจะเสียภาษีสรรพสามิต
อ่าค่ะคุณโก้ ค่ะ ค่ะ
หรือการส่งเสริมลงทุนก็เลยแยกอีโคคาร์ออกมามันก็อาจจะมีทำให้มันแยกประเภทแต่จริงๆถ้าเมืองนอกเขาก็เหมารวมไปแหละ
ก็บอกก็บอกว่าเป็น subcompact แหละ
รถเล็ก subcompact รถระดับ B car รถอะไรนี้ไปเพราะก็มี
ค่ะ
B car A car ก็ระดับประมาณ พัน ซีซี ระดับนี้ถ้า K car ก็หกร้อยถ้าอยู่เมืองนอกนะฮะที่ต่างประเทศแต่ถ้ากลุ่มระดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พันสามร้อย พันสี่ร้อย พันห้าร้อย นี่เขาก็เหมาไว้ที่ subcompact หมด
เป็น subcompact นะคะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจแต่ปัญหาคือว่า
อืม ค่ะ
ราคาเป็นที่รู้กันอยู่ว่าดีเซลเนี่ยเครื่องเครื่องดีเซลเนี่ย
ค่ะ ปกติต้องแพง
จะแพง
อืม
ดีเซลในรถเก๋งเนี่ยจะแพงมากรถยุโรปเนี่ยจะถือว่าเป็นรถไฮโซว่างั้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น torque เป็นอัตราต่างๆอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยค่อนข้างดี มันก็เลยกลายเป็นรถที่จะแพงกว่ารถเบนซิน
ค่ะ
ทีนี้พอมาวางในรถเล็กอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า
ค่ะ
มันจะราคาขนาดไหน
ราคายังไง
เพราะแม้แต่ตัว
ค่ะ
EcoBoost เนี่ยก็ อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น
ค่ะ
ซึ่งคนเครื่องเล็กแรงประหยัด
ค่ะ
Ford Fiesta EcoBoost นะฮะ
อ่าค่ะ
เจ็ดแสนแปดหมื่น ตัวนี้จะวางไงทุกคนก็สงสัยแต่ที่ฟังฟังมาที่ผมไปฟังเซลล์ที่เขาพูดช่วงราคาเนี่ยเขาบอกจะมีสามตัวตัวเริ่มต้นเนี่ยหก
ค่ะ
กว่า
อ่าเริ่มที่หกกว่า
ก็ประมาณหกสี่ หกห้า
อ่า
ตัวกลางประมาณเจ็ด เจ็ดถึงเจ็ดสอง
อืม ค่ะ
ตัวสปอร์ตตัวสูง
ตัวท็อป อืม
เขาบอกอาจจะได้เห็นเจ็ดแปดผมเห็นแล้วผมก็
อืม
โอ้ EcoBoost ทุกคนก็รู้ว่าประหยัดแรง
อ่า
แต่ก็ยังไม่ค่อย work ถ้าเจ็ดแปดนะ
อ่า ถ้าราคาแบบไปไกล
ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ มาด้าจะในเมื่อประสบการณ์เพื่อนบ้าน
ค่ะ
ยัง ก็เห็นอยู่แล้วจะกล้าตั้งเครื่องดีเซลในราคานี้เหรอ
อืม
ผมก็เลยสงสัยอยู่ว่าเขาเขาอาจจะตั้งเป็นช่วงคร่าวๆเพื่อลูกค้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้มาด้าจองเลยไม่ต้องสนใจ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่รอวันที่สิบห้ามกราที่เปิดราคาจริงแล้วมาดูกันว่ามันจะใช่ราคานี้ไหมแต่ผมว่ายังไม่ไม่น่าจะลงมาหน่อยนะ
จะเท่าไหร่ อืม ค่ะ
ราคาจริง
อ่า
ไม่น่ามาด้าเขาน่าจะเรียนรู้จากเพื่อนบ้าน
ค่ะ
พอสมควร
ค่ะ
แต่ผมว่าไม่ต่ำอีโคคาร์ไม่ใช่แน่
อ่าไม่ได้แบบราคาแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ราคาอีโคคาร์แน่
สี่ห้าแสนหกแสน
แต่ถ้าราคาอีโคคาร์เนี่ยคงต้องตามเครื่องเบนซิน Skyactiv D เครื่องเอ้ย
อ่า
Skyactiv G หนึ่งจุดสาม
ค่ะ
ลิตรเบนซิน
ค่ะ
น่าจะปลายปีหน้าอันนั้นควรจะ
อันนั้นจะทำราคาได้
ทำราคาได้
สู้กับค่ายอื่นนะคะเอาละค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ ได้รู้จักคร่าวๆกันแล้วนะคะ Mazda สอง Skyactiv นะคะ Eco Car ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเบรกกันครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเราจะมา test มอเตอร์ไซค์กันนะคะ กับ Vespa Sprint หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นอย่างไรกลับมาเจอกันค่ะ